สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่อง Style Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้น PTTEP ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ PTTEP มาเสียที หุ้นในกลุ่มพลังงานเริ่มขานรับราคาน้ำมันในตลาดโลกที่พุ่งทะยาน ราคาหุ้นปรับตัวขึ้นเป็นแถว โดยเฉพาะหุ้นบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือ PTTEP ซึ่งพุ่งขึ้นสร้างจุดสูงสุดใหม่ในรอบปี ราคาน้ำมันตลาดโลกปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยสถานการณ์สงครามในประเทศยูเครน เป็นตัวเร่งให้ราคาน้ำมันทะยานทะลุ 100 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล กลายเป็นปัจจัยกระตุ้นหุ้นในกลุ่มพลังงาน กลุ่มโรงกลั่น และกลุ่มปิโตรเคมี ก่อนหน้านั้นหุ้นกลุ่มพลังงานปรับตัวขึ้นน้อยมาก เมื่อเทียบกับหุ้นขนาดใหญ่กลุ่มอื่น เช่น หุ้นบริษัทปตท.จำกัดมหาชน หรือ PTT ราคาย่ำอยู่แถว 30 บาทปลายๆ หรือเป็นราคาที่น้ำมันยังอยู่ที่ประมาณ 40-50 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล สะท้อนให้เห็นว่าหุ้นกลุ่มพลังงานแทบไม่ตอบรับราคาน้ำมัน แม้ราคาจะปรับตัวขึ้นเป็นเท่าตัวก็ตาม สำหรับ PTTEP เคลื่อนไหวในระดับ 120-130 บาทมาตั้งแต่ต้นปี และเป็นหุ้นที่ไม่ได้รับความสนใจจากนักลงทุนมากนัก แม้ว่าต่างชาติจะขนเงินกลับมาไล่ซื้อหุ้น แต่แทบไม่ได้ซื้อหุ้นในกลุ่มพลังงาน รวมทั้ง PTTEP แต่ราคาน้ำมันที่วิ่งไม่หยุดจนทะลุ 100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ทำให้หุ้นกลุ่มพลังงานโดดเด่นขึ้นมาทันที เพราะหุ้นขนาดใหญ่กลุ่มอื่นวิ่งแซงหน้าไปแล้ว แต่หุ้นพลังงานส่วนใหญ่ย่ำฐาน ทั้งที่ได้รับอานิสงส์จากราคาน้ำมันที่ปรับตัวขึ้น แรงซื้อจึงเริ่มไหลกลับเข้ามาโดยเฉพาะ PTTEP จนราคาขยับขึ้นไปปิดที่ 137.50 บาท เมื่อวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นราคาสูงสุดในรอบ 12 เดือน PTTEP เป็นหุ้นวัฏจักร ราคามักขึ้นลงไปในทิศทางเดียวกับราคาน้ำมัน โดยอดีตเคยเป็นหุ้นในความสนใจของนักลงทุนสถาบันทั้งในและต่างประเทศ แต่ราคาน้ำมันที่ผันผวนทำให้หลุดจากความเป็นหุ้นยอดนิยมของนักเก็งกำไร โครงสร้างผู้ถือหุ้น PTTEP ประกอบด้วยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน หรือ PTT ถือหุ้นใหญ่ในสัดส่วน 63.79% ของทุนจดทะเบียน นอกจากนั้นเป็นนักลงทุนประเภทสถาบันทั้งในต่างประเทศ โดยมีผู้ถือหุ้นรายย่อยจำนวน 44,250 ราย ถือหุ้นรวมกันในสัดส่วน 34.69% ของทุนจดทะเบียน ค่า P ต่อ E ratio หุ้น PTTEP อยู่ที่ 14 เท่า อัตราเงินปันผลตอบแทน 3.64% ถือเป็นหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานรองรอบขณะที่ผลประกอบการฟื้นตัวขึ้น หลังปี 2563 กำไรสุทธิชะลอตัวลง โดยปี 2564 กำไรสุทธิอยู่ที่ 38,863.60 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี 2563 ที่มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 22,664.01 ล้านบาท และปี 2562 มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 48,802.54 ล้านบาท พิจารณาจากปัจจัยพื้นฐานของ PTTEP จัดอยู่ในหุ้นที่เหมาะสำหรับการถือเพื่อลงทุนระยะยาว โดยมีอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลคุ้มกับการลงทุน เมื่อเทียบกับการฝากเงินหวังผลตอบแทนจากอัตราดอกเบี้ย และจ่ายเงินปันผลในอัตราที่สูงอย่างสม่ำเสมอ ส่วนนักเก็งกำไรระยะสั้น จะต้องรอจังหวะเล่นไปตามรอบเมื่อมีปัจจัยกระตุ้น โดยการที่หุ้นกลับมาสู่ความคึกคักรอบนี้ เนื่องจากปัจจัยหนุนราคาน้ำมัน ทำให้คาดว่าผลประกอบการ PTTEP จะเติบโตสูง นักเก็งกำไรจึงแห่เข้ามาไล่ซื้อหุ้น ราคาน้ำมันมีแนวโน้มที่จะพุ่งทะยานต่อไป หากสงครามยูเครนยังไม่สงบ หุ้นกลุ่มพลังงานโรงกลั่นและกลุ่มปิโตรเคมี จึงมีโอกาสปรับฐานขึ้นต่อ รวมทั้ง PTTEP แต่ถ้าราคาน้ำมันดิ่งลง จะเป็นการปิดรอบหุ้นกลุ่มพลังงาน นักลงทุนที่จะตามแห่เก็งกำไร ต้องเผื่อใจสำหรับการถือเพื่อลงทุนระยะยาวไว้บ้าง เพราะ PTTEP คงจะเล่นกันเพียงช่วงสั้นๆเท่านั้น หมดประเด็นยูเครน ราคาน้ำมันกลับสู่สภาวะปกติ หุ้น PTTEP จะกลับสู่ความสงบ เหมาะสำหรับนักลงทุนที่พร้อมจะถือยาวเท่านั้น เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ ขอขอบคุณอัปเดตข่าวหุ้น PTTEP จากผู้จัดการออนไลน์ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ